เดี๋ยวนี้เพราะว่ามันโควิด
สวัสดีครับผม
มาก นั่นค่ะเลย
ตอนแอดก็อยู่บ้านยายเนาะเนาะงวดที่แล้วยายก็ฝันได้แปดสาม
บ่เฮ็ดเดี๋ยวนี้เศร้าละ อัน
ยายก็ถือ
งวดงวดงวดนั้น
งวดนวดได้ยาย
ว่ามาบอกอันงวดฝันได้ว่าผีอะไรก็บ่ไอ้เจ็ดหาหนึ่งเที่ยมันออกเจ็ดหนึ่งเที่ยก้อนก้อนผุนเนาะ
ก่อนก่อนมันออกเจ็ดหนึ่งยายก็ฝันได้
อืม
ฝันได้ว่า มาเบิ่งในตำราฝัน
ว่าปู่นี่มาบอก
เจ็ดหาหนึ่งก็เอาแต่หาหนึ่งหนึ่งหา
อืม เออ
อืม
เจ็ดหนึ่งมันบ่เอา
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบ่เอาเอาแต่หนึ่งหาหาเจ็ดงวดมันออกเจ็ดหา
บ่เอา
เออ
เจ็ดห้าไม่เอาเอาแต่หาหนึ่งหนึ่งหาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อือ เอาเลขยายฝันได้เข้างวด
ได้สู้
ฟัน
เข้างวด
งวด
โอ้ปู่เราดีเนาะ
ซื้อว่าเป็น โอ้
อืม
ได้สุด
อืม
ได้สุดนี่ไอ้ว่า
อืม
อันงวดมื้อหนึงหั่นได้ยายงวดมื้อหนึงฝันจังไดคือจังได้แปดสาม
อันบ่ฝันว่ามีคนไปยืนอยู่หนทางน้อมน้อม
อืม
มึงอย่าสู่อันว่าถ้าบ่มีเงินมีทองหลาย
อืม
มีอยู่ปานใดก็อย่าว่าอันว่าบ่มี
อืม
คันว่ามีน้อยเอาพะนะ
อืม
มีน้อยจังไดหั่นก็ว่ามีน้อยคันว่ามีน้อยมันบ่ดีเออคันว่าบ่มีมันบ่ดีเพิ่นว่าเนาะยืนเดี๋ยวออกมาเพิ่นผู้บักง่ายสูง
อืม
อืม
เสียบ่นุ่งนุ่งแต่ส่งหัวรวงเสียส่งเสาหน้าแต่สมัยตะ
เว้ย
โอ้อยู่
เออแต่พอจะ
ดึกดำบรรพ์พุ่นตัว
อันอยู่หน้าบ้านยายแม่นบ่
แม่
นั่นดีเฮียนข่อยเฮียนน้อย
โอ้ย โอ้เรือนยายอยู่หน้าต้นโพธิ์ใหญ่นี่
เพื่อนเพิ่นก็ใกล้กับ
เออนั่นดิ
โอ้อยู่หน้า
ศาล
เนี่ยมองแม่นี่เพิ่นไปถามมันลูกว่านึงหั่นล่ะ
ศาลนี่เลย
อืม
ว้าดเรือนอยู่หน้าศาล
อยู่นะตะกี้คันข่อยมัน
เอ้าบ่แม่นปู่บ่บ่บ่แม่น
ทำความสะออกสะอาดดีหั่น
ปู่นั่นแหล้วไปบอก
ปู่ไปบอกบ่ยาย
เอ้าพวกเขาเจ้ามานั่นเดปีนั้นเดห้าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ากระถือกว่าซั่นตัวน่ะ
อืม
ลักลักลักกันบ้านลักเมียงเนาะนี่เนาะ
อืมรัก
หลักบ้านหลักเมียงป๊าด
เสเพิ่นเอิ้นตะกี้ลักตะกี้เพิ่นอยู่แจนี่
อืม
วันนี้เพิ่นเลยเชิญมาไว้ที่
โอ้เพิ่นเพิ่นเชิญมาอยู่ฝั่งนี้ทางทิศตะวันออก
เออตะกี้มันอยู่นี่แจน
โอ้แต่กี้อยู่ฝั่งทิศตะวันตก
มันเป็นลักเสลักใหญ่ๆน่ะ
อืม
อืม
ลักธาตุลักเสใหญ่ๆ
ปาดบาดนี้เรือนยายก็อยู่ทางหน้านี่พอดีอยู่ตรงข้ามกัน
รักบ้านรักเมือง
อยู่ทางหน้าพอดี
เลยเนาะ
อืม
ปาด
อัน
โอ้เพิ่นเอาไปบอก
โอ้เพิ่น
อันนั้น
พาดปาดเพิ่นบอกยายเข้าคุงวดเลยตัวนี้ แต่ว่า
อืม
เขา
ยายนั่นตัดบ่เป็นซื้อบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น
เออ
อันคันสิเอาสามตัวเล่นหกประตูถือคู่งวด
ถือคุงวดปาด
อืม
งวดนี้ก็ว่าแล้ว
งวดนี้
ข่อยยังบ่บอกผู้ใด
งวดนี้เพิ่นว่า
ว่าหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสาม
แล้วต่องวดมันขึ้นบ้าน
อืม เมื่อคืนวานนี่
ตับตับตับมือเรียกออกยามมื้อแลง
อืม
จังตื้อยามมื้อแลงมาฝัน
อืมฝันว่าจั่งใดเพิ่นบอก
เอากับฝันว่าได้อันหนึ่งเจ็ดสามนี่ล่ะ
หนึ่งเจ็ดสาม
โอ
มีผู้มาเว้าใส่หูนี่ล่ะ
้ อืม
อืม มีคนมาเว้า
ซื้อเอาแม่มันหกประตูเอาวัดนี่ว่าซั่นดอก
เนาะ
มีคนมาเว้าใส่หูติ
แม่น
สามสามเจ็ด สามหนึ่งหนึ่งสาม
สามหนึ่งหนึ่งสามเนาะแม่เนาะ
เออ
อืม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดซื้อไปจังซี่ล่ะตั้งแต่
อืม
เออ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมันก็ออก
มันก็ออกสองเที่ยวเออ
ตัวนี้แล้วก็ออกตัวนี้อยู่
แม่นมันมันออกสิบเจ็ดสองเที่ยสองงวดพู้นน่ะ
อือออกเจ็ดสองเที่ยเที่ยแต่อันเจ็ดศูนย์หันแห่งไรคักตัว
อืม
ป๊าดเจ็ดศูนย์ทางใดคัก
เจ็ดศูนย์ผ่านมาแล้ว
บ่บ่บ่ได้รู้จักเนาะบ่ได้ว่าถามยายเนาะ
ป๊าดบ่รู้จัก ป๊าดแม่นถือคุ้มเข้าคุงวดตัวนี้
อันเจ็ดศูนย์ก็บอกเจ็ดศูนย์คัก
อืม
ป๊าด
คันไปได้ยินผู้ใด
คันยายบ่ย่างมาก็เลยสิบ่รู้เรียกเลข
ว่า คันคันได้ยินผู้ใดเว้าทางใดอยู่แก่ใดกู ซื้อน้ำถูกล่ะ บัดธรรมแท้อ้อมไป
อืม
เลขอยู่นำเจ้าของตั่ว
อ้อมมาก็มาออกอันเลขเจ้าของนี่แหละ
อื
อ๋อ
ม
เขาว่าจะมันเป็นบ้าเลขคักเนาะลูกว่า
เออ
โอ้ยบ่บ้าแล้วคันมันเข้าคุงวดปานนี้บ่ว่าแต่บ้าแล้ว
อีแม่เจ้า เลขเจ้าของฝันได้แท้ๆกู
อืม
สิว่า
อืม
อันถือกี่เดือน บัดนี้ ยังหกหก คิดว่ากับอันนี้แหละกับอัน เจ็ดสามนี่แหละ
อืม
อืม
สิซื้อ
เออ
โอ้คันมันซื้อก็ซื้อ
ซื้อเลขสอง
โอ้กับ หกหกก็สิซื้อกันไว้ติ
บาทนี้ ผู้หนึ่งถือว่าจังซี่อยู่ล่ะผู้หนึ่งว่ามันบ่แม่นมันสิแม่นอยู่ติ มันสิเป็นหกเก้า เลขพันสี่ตัวหกเก้าหนึ่งห้านี่
โอ้เลขสี่ เลขสี่ตัวเป็นหกเก้าครับหยังเกาะ
หกเก้าหนึ่งห้าเลขรถเขามึงเห็นบ่คันว่าซั่น
อืม
จักเห็นหยัง
อืมสิบอกอืมก็สิบอกเอ้ยเบิ่งหยังติ
ในฝันดิน
โอ้ในฝัน
จักสิเหลียวไปเบิ่งรถไส
โอ้มีหกหกมีหกเก้า
อืม
อันตัวใดล่ะตัวใด มึงก็บ่เบิ่งบ่ซั่นในฝันนี่
อืม
ก็ส่องคอไปเพิ่นบ่มีรถ
อืม
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยว่าหกเก้าหนึ่งห้า
หกเก้าหนึ่งห้าโอ้
เจ้าของมึงบ่เบิ่งติมึงก็ได้หนังสืออยู่บ่
อืม
มึงดู
โอ้
<laughs>
โอ้หลาย
นอนไหลฝันไหล
นอนหลายฝันหลายหลายตัวโอ้ปู่อยู่อะปู่อยู่นี่ไปบอกเนาะแม่เนาะ แม่นเอาก็แม่นเอาก็สิเอาก็ก็สิเอาก็หนึ่ง หยังก็ล่ะ
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ดสามเด้อ
หนึ่งเจ็ดสามนี่ล่ะ นี่เอาเอาก็เอาตัวหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยเนาะ
ละ คันนั้นข่อยซื้อเจ็ด ข่อยซื้อหนึ่ง อันอันเลขวันหนึ่งมันออกเจ็ดหนึ่งเขาสองเจ็ดหนึ่งว่าซื้อจักบาทซื้อแต่เลขสามตัวครอบจากงวด
อ๋อเอาว่ามื้อนึงมันออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งได้ใหญ่
อืม
นั่นล่ะคันมันออกสองเจ็ดหนึ่งมันได้หลาย
เพิ่นซื้อเพิ่น เอออันเพิ่น้บอก
โอ
ข่อยบ่ซื้อฮอดสอง
สองเจ็ด
โอ้
ตัว
สองหนึ่งเจ็ด
เพิ่นบอกสองเจ็ดหนึ่ง
ข่อยบ่ข่อยบ่ข่อยบ่ซื้อฮอดสองตัวข่อยอยากได้หลายหลาย
อืม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็บ่เอา เอาสองเจ็ดหนึ่ง
อืม บัดบัดแปดสามได้บัดนี้
แปดสามกับสามเออเจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปด
เจ็ดแปด สามถึงสี่ละกลับกันมาเลยมาถือ
ถึก
สามแปดแปดสามนี่แหละ
โอ้ ตัวเจ็ดหนึ่งบ่ได้ซื้อแม่นบ่
อืมเอาแต่เลข
ตัวเจ็ดหนึ่ง
ซื้อแต่สามตัว
สามตัว
บ่เอา
ซื้อแต่สามตัวป๊
ซื้อแต่สาม
เออ
าด
ตัว
เอาแต่เลขสามตัวก็จะว่าอยากรวยลูกเรา
ซื้อแต่สามตัว
เนาะคันคันซื้อเจ็ดหนึ่งก็สิถึงข้างล่างข้างบนต้น
คือทั้งล่างทั้งบนลูกจะว่าเอาบินมาเบิ่งนึกนะแม่เอาบินมาเบิ่งแน่
อืม
เจ้าซื้อเท่าไหร่เอาถูเบิ่งเอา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 เบิ่ง
เออ
คันซื้อว่ากูตัวกูสิตัวเฮ็ดหยังคันบ่แม่นกูก็บอกบ่เป็น
อืม
ลูกยังบ่เสียที่อยู่ตรงหน้านั่น สองหลัก
เออ
เที่ยงกัน เอามาเบิ่งแม่แม่เอามาเบิ่งเจ้าคือโหคักแท้เจ้าว่าสิซื้อ
อืม
บ่ซื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งจักบาท
<laughs>
เอาตั้งแต่สองเจ็ด
อืม
เออ
หนึ่ง
เออ
คัน
สองเจ็ด
เอาเขียนไว้
มันออก
หนึ่ง
เนี่ยเอาเป็นนั่นเขียนไว้เนี่ยฮะ
บ่อันงวดก่อนบ่ต้องเขียนดอกเขียนแต่งวดนี้ล่ะ
งวดก่อน เอาอันอัน
เออก็เขียนงวดนี้ล่ะ
คันมันเมคันมันมันออกสองเจ็ดหนึ่งได้จักแสนละสองร้อยคูณห้าร้อย
ห่วยได้หลายแล้ว
โอ้ย
กับกับคันเอาอีกสองตัวอีกสิได้หลาย
มันก็สองแสนห้าพุ่นแล้ว
ได้สองแสนกว่า
หมื่น
สองแสนห้าแล้วก็ตัวโตดอีกอันเด้
พุ่นแหล้ว ทั้งโต๊ดทั้งเต็ง
นี่ล่ะไปกับหัว
เพิ่งตัว ตัวโตดก็พันละอันโอ้ตัว
บ่เอา
ตัวโตดก็ร้อยละเก้าพันเนาะ
เลข หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืม
เขาบ่เสียซะแล้วเพราะว่าแม่เว้าแตะก่อนท่านได้เลขออกพุ่นเนาะว่า
อืม
อืม
เจ็ดหนึ่ง
อืม
สองเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
อืมเฮียนแม่อันเฮียนแม่อยู่หน้าศาลนี่ติ
นั่นอยู่นั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นขายของ
นั่นเด้ ของลูกคอยขายให้นั่น
โอ้โอ้แม่ขายของ
เขาขายลูกศิษย์ลูกชาย
อืม
ข้อยเลยมานอนเล่นอยู่น้ำหลานนี่ล่ะข้อย
ปาด ปาดแสดงแสดงว่าปู่เพิ่นให้คู่งวดเนาะ
นี่ ให้ให้ดีคู่งวดอยู่ดอก ข้อยพยายามสิเอาเจ้าของเพิ่นน่ะ
อา
อืม
มันยังแป
มันยังแบนน้ำแผนน้ำผู้อื่น
อืม
อืม
อ้าวแม่แม่ แม่ชื่อว่าจั่งใดแม่
ชื่อว่าแม่น้อม
แม่น้อมอ๋อครับ แม่น้อมฝันแม่นคักเนาะ
คันไปขายสมทั้งพุ่นเว้ามาทั้งข้ามถนนทั้ง
อืม
คุยกับเขาคุย
โอ้ยเนาะครับท่านผู้ชมเฮียนแม่เพิ่นอยู่หน้าต้นโพธิ์ในอยู่หน้าศาลหลักเมียงเนาะครับเนาะปู่เพิ่นไปบอกคู่งวดปาดเลขเข้าคู่งวด บ่รู้จักเนาะครับเนาะเพิ่นมาคุยนำก็เลยรู้จักเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
ยายหยังบัดบงผู้บนพระหลานมาดีๆ
อือต้น
น้อง
ต้นโพ
เพิ่นหูใหญ่เพิ่นอยู่บ้านดงบัก
เอา
ยายยายหยังได้หน่อยสิหูหยัง
เอาแม่ต้นโพธิ์ต้นนี้ประมาณจักปีนี่แม่พอร้อย
โอ้ยแต่บ่ค่อยเป็นสาวผู้ผู้เพิ่นตายอยู่ในวัดเพิ่นก็ว่า เพิ่นได้ร้อยสามปีเพิ่นตายนั่น
ปาด
เพิ่นบวชนั่นน่ะ
ร้อย
บัดนี้เดี๋ยวนี้มันสิบ่ได้สามร้อยสี่ร้อยปีแล้วบ่
ปาด
เพิ่นว่าเพิ่นเกิดมาเพิ่นก็เห็นต้นใหญ่ๆโลด
ต้น อืมต้นโพธิ์ใหญ่เนาะครับท่านผู้ชม
ขนาดผู้เพิ่นตายอายุร้อยสามปีแล้วนี่นั่น
อืม
ผู้นวล งัวคุ้ย
นี่เนาะครับท่านผู้ชมมาสรุปเลขแม่น้อมเนาะครับท่านผู้ชมเลข
ได้หน่อยเล่นหลาย หมู่
คุณแม่น้อมเนาะครับเนาะ
เด็กน้อยเล่นเด้
เพิ่นฝันเข้าคู่งวดได้ทุกงวดเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันได้ สองเจ็ดหนึ่งกับแปดสามเนาะครับท่านผู้ชม มานี้มาตามงวดนี้เนาะครับท่านผู้ชม เป็นหนึ่ง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสาม สามหนึ่งเนาะครับ ตีออกมาแปลออกมาแล้วเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเรื่อยๆอย่างนี้นะครับให้สุขมาสุขสุขคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับเด้อ ให้เรื่อยๆกันสุขสุขคนเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
เอา
กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ
ผู้นี้เว้ามาเฮา
คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับ
ไปนั่งเว้ากับเขาโอ้โหจะอ่อนไหว